ดูแม่มันนอนเดียว <laughs> โอ้ อยู่น่ารักนี่ ดำขาว เมียว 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 โอ้ อยู่น่ารักเว้ย แม่อยู่น่ารักเนาะ เมียว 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 <laughs> โน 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 ไปแล้ว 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 กลัว โอ้ย หลายตัวเลย ลูกเยอะแยะเลย ฮะ ทำไมลูกเยอะจังอะ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ทำไมหรอก โอ้ โอ้ กลัว <laughs> โอ้ วิ่งกันหมดเลย